ที่ด่านพรมแดนคลองลึกอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนั้นนะครับทราบกันดีว่าตอนนี้ประสบปัญหาคับแคบและแออัดครับภาครัฐจึงมีแนวคิดที่จะเพิ่มด่านถาวรขึ้นมาอีกหนึ่งแห่งต้องทำอย่างไรติดตามได้พร้อมกันจากรายงานโดยคุณศิรภัค แซ่เบ๊ครับ
ด่านถาวรคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วหนาแน่นทันทีที่เปิดพรมแดนโดยเฉพาะวันทำการเพราะมีทั้งแรงงานจากกัมพูชานับพันคนที่ข้ามมาทำงานฝั่งไทย รถเข็น2ล้อขนาดใหญ่บรรทุกสินค้าเกษตรข้ามฝั่งมาไม่ต่ำกว่าวันละ 5,000 คันและรถยนต์นั่งอีก500 คันต่อวัน ความแออัดของหน้าด่านคลองลึกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ต้นทุนค่าขนส่งสูงขึ้นจนเป็นอุปสรรคสำคัญต่อธุรกิจขนส่งและฉุดการเติบโตของการค้าชายแดน
รอ ข้ามด่านนานใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง แล้วก็เวลากลับก็บางครั้งก็อาจจะรอข้ามพรมแดนกลับลงสินค้าแล้วเนี่ย จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมง เฉพาะติดเครื่องรอข้ามด่านนี่ก็2-3 ชั่วโมงค่าใช้จ่ายก็สูง
รถบรรทุกขนาดใหญ่ต้องจอดเรียงรายแบบนี้ทุกวันทำการและเป็นอีกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากปัญหาด่านคับแคบ ทุกๆวันรถบรรทุกจะต้องรอ 3-4 ชั่วโมงเพื่อข้ามด่านพรมแดนคลองลึกอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วเข้าสู่ประเทศกัมพูชา ดังนั้นบริเวณบ้านหนองเอี่ยนจึงกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกเลือกขึ้นมาสร้างด่านเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งด่าน ซึ่งตอนนี้ถูกกำหนดจุดเอาไว้แล้วค่ะ ท้องนาบริเวณนี้มีเนื้อที่กว่า 300-400 ไร่ ตั้งอยู่ในเขตบ้านหนองเอี่ยน ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญประเทศ แปรสภาพเป็นด่านถาวรอีกหนึ่งแห่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วระบุสาเหตุที่เลือกจุดนี้ เพราะมีเขตแดนชัดเจน
พื้นที่ที่มีความชัดเจนในเรื่องแนวเขตเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยรัฐบาลที่แล้วนะฮะก็ได้มาดูพื้นที่แล้วก็กำหนดจุดที่จะสร้างด่านถาวรเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือที่บริเวณบ้านหนองเอี่ยนนะฮะซึ่งถ้าดูจากแผนที่เนี่ยลักษณะมันเป็นแหลม นะเป็นแหลมลงไปแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างต่ำ นะมันเป็นพื้นที่ลาดต่ำแล้วก็ แต่รัฐบาลก็เห็นว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องแนวเขตชายแดนก็เลยอนุมัติตรงนี้
แม้ก่อนหน้านี้จะมีข้อถกเถียงกันว่าควรเลือกจุดไหนก่อสร้างด่านถาวรแห่งที่2ระหว่างบ้านหนองเอียนกับบ้านป่าไร่เนื่องจากลักษณะทางภูมิศาสตร์บ้านหนองเอียนเป็นพื้นที่ต่ำเสี่ยงน้ำท่วมขณะที่บ้านป่าไร่ยังไม่ชัดเจนแนวเขตแดน แต่ท้ายที่สุดแล้วมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2556 เลือกหนองเอียนเป็นที่ตั้งของด่านถาวรอีกแห่งทำให้หลายหน่วยงานเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดด่านถาวรแห่งใหม่โดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมเตรียมเชื่อมถนนสายใหม่ขนาด 4 เลนระยะทาง 30 กิโลเมตรตัดตรงจากอำเภอวัฒนานครสู่หนองเอียน ส่วนบ้านป่าไร่ทางจังหวัดสระแก้วเตรียมจะเสนอสร้างด่านพรมแดนขึ้นอีกหนึ่งด่านในระหว่าง 3 ปีของการก่อสร้างด่านหนองเอียนเพื่อระบายความแออัดด่านคลองลึกอำเภออรัญประเทศ ด่านหนองเอียนตั้งอยู่ห่างจากด่านอรัญประเทศ 10 กิโลเมตรจะใช้เวลาก่อสร้าง 3 ปีใช้งบประมาณ 3,000 ล้านบาทจาก 1,000 ล้านบาทเชื่อมโยงจากฝั่งไทยสู่บ้านสตึงบทตำบลปอยเปตฝั่งกัมพูชาที่นี่รองรับการขนส่งสินค้าโดยตรงเมื่อพร้อมเปิดพรมแดนแล้วจะเพิ่มปริมาณการขนส่งสินค้าได้มากกว่าปัจจุบัน 3-4 เท่าตัวจากปริมาณรถบรรทุกที่ผ่านด่านอรัญประเทศ 200-300 คันต่อวันจะเสริมให้สระแก้วเป็นพื้นที่ที่พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษได้ศิลภักดิ์ แซ่เบ๊ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน